และนี่ก็คือปลากดเหลืองนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นปลากดคังนะ ทุกคนเคยเห็นปลากระเบนน้ำจืดไหมครับ ส่วนผมเพิ่งเคยเห็นเลยนะ และนี่ก็เป็นปลาสะตือยักษ์นะครับ ผมไม่รอช้าที่จะเล็งและตัดภาพไปที่ปลาแค่นะครับและนี่คือปลาที่ผมตามหามานั่นเองนะ และนี่ก็เป็นปลาแค่ตัวแรกในชีวิตของผมเลยนะครับ
อะไรน้อย สิบเอ็ดกิโล
สิบเอ็ดกิโล
จากตรงนี้ไป
ชิว เราต้องดำไปสิบเอ็ดกิโล
ว้าวน้ำโคตรแรงเลย
น้ำโคตรแรงเลยเว้ยเอ้ยไหลไวไงได้ไหลไวได้ทำเวลาไง
โอ้โหหินตายอย่างนี้
โอ้โหหินแตกอีก
การที่เราจะไปดำน้ำในแม่น้ำนั้น เราจะต้องเจออะไรกันบ้างนะครับ กระแสน้ำแรงแบบนี้ต้องชนหินอยู่แล้วครับ นี่ไงเต็มหัวเลยนะ และยังต้องลงไปที่ความลึก สิบ กว่าเมตรอีกนะครับ น้ำลึกมาก แถมยังต้องเจอกับอวนและเบ็ดเราที่มีทุกตารางนิ้วด้วยนะครับ และยังมีโอกาสที่จะเจอปลาไหลยักษ์แบบนี้ด้วยนะ สปอยคลิปมาเยอะแล้วตัดภาพไปที่ปัจจุบันกันนะครับ
โอ้ดูครับ ST living มาเมืองกาญนะครับ นี่พอดีที่บ้านมีงานนะครับขาวดำน้องพัดกับน้องมนน้องนนท์นะครับ แล้วก็ทีมงานเอาปลามาส่งให้จากบางสะพานนะกี่โลตัวนี้
ร้อยเจ็ดสิบสามโล
ร้อยเจ็ดสิบสามกิโล นี่ถ้าก็เป็นพวกมันยิ่งตัวยังเล็กอยู่เลยนี่ลูกมัน นะลูกมัน
สวัสดีครับผมนนท์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านพี่ฮาร์ดนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะพาน้องพัดไป ไปทำอะไรวะพัด เราจะไปย่ำกระหม่อม
ปลาแค่ใช่
เราก็จะแห้วครับแห้วเสร็จแล้วก็กลับบ้านเลยนะ
ก่อนที่พวกเราจะไปที่จุดนัดพบนะครับ เราก็ต้องมาขโมยของที่ออฟฟิศพี่ฮาร์ดก่อนนะ ตอนนี้พวกเราก็ได้มาถึงที่จุดนัดพบแล้วนะครับ ก็มาหาทีมงานทีมงานเทพแห่งแม่น้ำแควนะ
ลังพร้อมมากเอามายิงอ่าปลาหมอตะกับ
ไม่มี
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 มีอะไรบ้างครับ
แห้ว
เตรียมของเสร็จแล้วพวกเราก็ได้ขับรถเข้าหมายนะครับ ใช้เวลาเกือบชั่วโมงเลยนะ
ลงนี่แหละ ล่องไปสิบเอ็ดกิโล
แล้วขึ้นตรงไหน
ข้างล่าง
โอ้
สะพานต่อสะพาน
ถ้าน้ำไหลโคตรแรงเลย
เนี่ยไปน้อยสิบเอ็ดกิโล
สิบเอ็ดกิโล
จากตรงนี้ไป
ชิว น่าจะตายตั้งแต่ตายตั้งแต่กิโลแรก เราต้องดำไปสิบเอ็ดกิโล
ว้าวน้ำโคตรแรงเลย
น้ำโคตรแรงเลยเว้ยเอ้ยไหลไวไงได้ไหลไวได้ทำเวลาไง
โอ้โหหินตายอย่างนี้
โอ้โหหินแตกอีก โคตรใหญ่
โอ้ปลาแค่เพียบ ปลาแค่เพียบแม่งไม่เคยมา
แค่เพียบเลย
ไม่ได้
ไม่ได้ดิเพียบไปไหนก็ไม่ไม่ได้ดีแล้ว
ตอนนี้พวกเราก็ได้ขึ้นมาเปลี่ยนชุดเตรียมอุปกรณ์ที่จะลงน้ำแล้วนะครับ ตอนนี้พวกเราก็ได้เดินลงน้ำกันแล้วนะ วันนี้ผมมาผมก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะครับ มาแค่ปืนแล้วก็ชุดเว้ยทุ่นไม่มีก็เอาลังโฟมหลังรถมาทำทุ่นแทนแล้วกันส่วนเชือกก็ขโมยพี่ๆเข้ามานะ ตอนนี้ผมได้ลงน้ำแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ตีฟินเลยนะ อันนี้น้ำมันไหลเลยเว้ย น้ำไหลแบบโคตรแรงเลยนะ
น้ำไหลชิบหายจะโขกจะตายวะ
ลงมาไม่นานผมก็ได้เจอกับปลากดนะครับ อันนี้เรียกปลากดอะไรปลากด กดเหลืองหรือกดดำอ่ะ มันเหมือนจะเป็นกดดำนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ยิงนะ เพราะว่ามันมันเหมือนจะตัวเล็กกับตัวแค่ข้อแขนนะ ผ่านมาอีกไม่นานนะครับ พี่เขาก็ยิงปลาตัวแรกได้แล้วนะ
โอ้ ปากกา ตัวคนใหญ่เลย สี่โลแล้วมั้งตัวคนใหญ่เลย เมื่อกี้เจอไอ้ เมื่อกี้เจอไอ้ปลากดตัวดำอะ ตัวข้อแขนได้มั้ย มันตัวเล็กอะ
ผมก็ได้ดำต่อไปนะครับและได้เจอกับปลากระสูบนะ ซึ่งมันไม่ใช่เป้าหมายของผมนะครับ ผมก็ได้มองแล้วก็ผ่านไปแบบไม่สนใจเลยนะ และนี่คือการลั่นไกครั้งแรกของผมนะครับ เป็นเอ่อเป็นปลากดเหลืองนะ ได้ยิงไม่โดนนะครับ ยิงแบบหินระเบิดเลยเว้ย ต่อมาผมก็ได้เจอกับปลากระเบนน้ำจืดนะครับ ซึ่งมันแบบมันเชื่องมากเลยเว้ย เอาเอาเอาลูกดอกไปเขี่ยมันก็ไม่หนีอ่ะ มันคิดว่ามันพรางตัวมากมั้ง นี่ก็เป็นปลากดคังตัวแรกของพี่ๆเขานะครับ ก็เป็นไซส์ที่สวยเลยนะครับ ไซส์กิโลไม่รู้เหมือนกันนะจำไม่ได้แล้ว ต่อมานะครับผมได้ลงไป อะไรวะเนี่ย อ๋อชนหิน อันนี้เป็นครั้งเนี้ยครั้งแรกที่ชนหินเว้ย ซึ่งหินระเบิดเลยนะเมื่อกี้หินแบบแตกกระจุยกระจายเลยนะ และเชือกก็พันกับอะไรนักหนาไม่รู้นะครับ ทั้งหินทั้งท่อนไม้อะไรนักหนาก็ไม่รู้นะ กระแสน้ำโคตรจะรุนแรงเลยนะ โคตรอันตรายเลยเว้ยทุกคน ถ้าใครอยากลองดำก็ผมไม่ค่อยจะแนะนำเลยนะ แบบพร้อมแตกได้ทุกเมื่อ ตอนนี้ผมก็ได้ลงมาเจอกับปลาพลวงนะครับ ผมก็ตอนแรกผมก็ไม่อยากจะยิงหรอกครับ แต่ก็อยากลองชิมมันสักครั้งเนื้อปลาพลวงมันรสชาติยังไงนะ ก็ไม่รอช้าที่จะลองจัดมาชิมสักหน่อยนะครับ พี่ก็บอกว่าเอาตัวเนี้ยมันสามารถนึ่งได้ทั้งตัวเลยไปนึ่งทั้งตัวทั้งเกล็ดอ่ะ มันจะนุ่มหมดเลยนะ แต่ผมก็ไม่ได้ลองหรอกนะครับ ผมเอากลับบ้านมาใช่ไหมแล้วแม่ผมก็ได้ทำกินในวันที่ผมไปยิงปลานะครับ ผมก็เลยอดกินนะ นี่นี่ก็มีเบ็ดติดกับลูกดอกมาด้วยมีทั้งเบ็ดทั้งตะกั่วแบบมาพร้อมกันตอนแรกก็เกี่ยวมือผมทีนึงอะแต่มันก็เกี่ยวไม่เข้านะครับ แบบแข็งแกร่งเกินไง แล้วนี่ก็เป็นปลาพวงแต้มแรกของผมนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ถ่ายอะไรวะเนี่ย อ๋อ ผมได้ถ่ายปลากดเหลืองนะครับ แล้วก็ได้หันไปเจอกับปลากระเบนนะ ตอนนี้ก็เป็นปลากระเบนตัวใหญ่เลยนะครับ น่าจะไซส์โลกว่าๆเลยนะ และนี่ก็เป็นปลากดคังตัวที่สองของพี่ๆเขานะครับ ของคนไหนผมก็จำไม่ได้แล้วนะ นี่ก็เป็นเบ็ดราวที่มีแบบทุกตารางนิ้วเลยจริงๆอะครับ มีทุกๆห้าเมตรของทั้งสองฝั่งคลองอะแบบเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งว่ายๆอยู่ดีอาจจะเกี่ยวหัวได้เลยนะครับ แบบเกี่ยวหัวเกี่ยวหลังเนี่ย ซึ่งมีทั้งในน้ำแล้วก็ผิวน้ำเลยนะ ผมก็ว่ายเกี่ยวหลายทีแต่มันเกี่ยวผมไม่เข้าไง ก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่าคนมันแข็งแกร่งอะเบ็ดแค่นี้มันคงจะเกี่ยวเข้าเลยเนาะ ตอนนี้ผมได้ลงมาที่ความลึก สิบจุดแปด เมตรนะ ใช่แล้วครับ สิบจุดแปด เมตรเว้ย ผมได้ลงมาเพื่อจะหาปลาใหญ่ๆ แต่ผมไม่เจอปลาใหญ่ผมก็ ยิงปลาตะโกกแทนแล้วกัน มาขวางทางจราจรแบบนี้ต้องยิงสักทีนะครับ ผมยิงแล้วว่ายขึ้นผิวน้ำนะ มาดูเวลาที่ผมว่ายขึ้นผิวน้ำนะครับ ว่าใช้เวลานานหรือเปล่านะ ผมคิดว่าผมลงมานิดเดียวเว้ย แต่พอเวลาว่ายขึ้นไปนี่แบบ ว่ายขึ้นไปนานมากอะ กว่าจะถึงผิวน้ำ
เอตะโกกว่ะ
ตอนนี้พี่ๆเขาก็ช่วยกันกระทืบปลาเขาดำในรูหินนะครับแบบเขาเจอเป็นสิบตัวเลยนะซึ่งไซส์แบบ เจ็ดแปด โลทุกตัวแบบโคตรใหญ่เลยเว้ย นี่ก็เป็นปลาแต้มที่สองของผมนะครับก็คือปลาตะโกกนะและนี่ก็เป็นแต้มที่สามนะครับเป็นปลากดเหลืองนะครับแต่ผมไม่ได้ถ่ายนะครับมันเกิดขึ้นไวมากเลยนะตอนนี้ผมได้ดำล่องไปเรื่อยๆนะครับมาดูนะครับว่าผมจะเจออะไรนะผมได้ชนหินแบบรุนแรงเลยเว้ยชนแบบหัวสะบัดอะชนไม่พอแล้วเชือกยังไปพันอีกการที่ผมชนหินแต่ละครั้งนั้นทำหินตรงที่ผมชนนี่แตกกระจายเลยนะครับผมก็กังวลอยู่นะครับกังวลเรื่องที่ว่าปลาอาจจะไม่มีที่อยู่นะเพราะว่าผมชนหินแตกตลอดทางเลยนะครับทำให้ปลาไม่มีที่อยู่นะ
ชนหิน
ผมก็กลัวที่จะไม่มีปลาให้พี่เขายิงอยู่นะครับตอนนี้น้องพัดก็ได้เจอกับปลาพรมที่นอนอยู่แล้วก็ได้มีปลากดเหลืองด้านในนะครับ ซึ่งน้องพัดก็ยิงปลาพรมแทนนะเพราะว่าปลากดเหลืองข้างในมันตัวนิดเดียวเองเว้ยก็เลยต้องยิงปลาพรมแทนนะครับปลาพรมตัวนี้ก็ไซส์น่าจะโลกว่าเกือบสองโลเลยมั้งตัวเบ้งเลยนะอันนี้ก็เป็นปลาพรมที่น้องพัดยิงเมื่อครู่นะครับ ต่อมาผมก็ได้เจอกับปลาไหลยักษ์นะครับผมก็ไม่รอช้าที่จะเรียกน้องพัดมาดูนะ
พัดพัด มันที่มันปลาไหลใหญ่ เร็ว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  เร็วเร็ว
เป็นไงกันบ้างครับปลาไหลตัวใหญ่ดีไหมครับ
ปลาไหลตัวใหญ่
ตอนนี้ผมรู้สึกอยากกินลาบลาบห่านนะครับ
ลาบครับลาบ ลาบลาบ
อยากให้น้องพัดย่ำกระหม่อมห่านไปกินสักตัวเลยแต่แต่ปล่อยมันโตเถอะนะ
มันเป็นใจเอ๋ดิ
ต่อมาผมจะโชว์ skill ในการจับปลามือเปล่านะครับและนี่ก็เป็นปลา ปลาพรมมั้งปลาเออปลาพรมตัวใหญ่เลยตัวเป็นโลเลยนะอันนี้ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากเลยนะครับผมเจอปลารีบเปิดกล้องและยิงเลยครับนี่ก็เป็นปลากดเหลืองตัวสวยเลยนะตัวเป็นโลเลยนะครับ ผมได้ยิงปลากดเหลืองตัวนี้ใช่ไหมแล้วผมได้ยินเสียงน้องพัดยิงต่ออีกเว้ยน้องพัดก็ยิงปลากดเหลืองอีกอีกตัวหนึ่งนะมาดูนะครับว่าปลากดเหลืองน้องพัดจะตัวใหญ่สักแค่ไหนนะครับ
พัดนี่ไปแล้ว ไปเลยพัด ตัวโคตรใหญ่เลย ใหญ่ก็ลูกดอกนิดนึง
น้องพัดยกปลาขึ้นมาโชว์ผมก็อดขำไม่ได้เลยนะครับปลากดน้องพัดนี่แบบตัวใหญ่กว่าลูกดอกนิดเดียวเองเว้ยแบบตัวโคตรเล็กอะตัวแบบเท่านิ้วโป้งมือเลยมั้ง ตอนนี้ผมก็ได้เจอกับปลาเนื้ออ่อนนะครับ ซึ่งมันตัวใหญ่เลยนะ แต่ผมไล่ยิงไม่ทันนะครับ มันว่ายเร็วมากเลยนะ แล้วก็ได้อดแดกอีกเช่นเคยนะครับ ต่อมานะครับมาจับตาดูให้ดีนะครับ ตอนนี้ผมได้ดำลงมา แล้วได้เจอกับปลาสตือตัวโคตรใหญ่เลยเว้ย ไหนว่าปลาสตืออ้อมาแล้วนี่ไง ปลาสตือตัวโคตรใหญ่อะแบบตัวเกือบสิบโลอะ ผมยิงแล้วแบบปืนติด safe เว้ยนี่แหละคือสาเหตุที่ผมไม่อยากใช้ปืนมี safe เว้ยแบบโคตรหงุดหงิดอะ หงุดหงิดกับอะไรแบบเนี้ย แล้วทันใดนั่นเองผมก็ได้ปลาแค่ตัวใหญ่ที่สุดในชีวิตของผม แล้วก็เป็นตัวแรกของผมด้วยนะครับ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากผมเลยเปิดกล้องไม่ทันนะครับ เสียดายอดพลาดช็อตยิงเลยนะ แต่ไม่เป็นอะไรนะครับ ยังมีช็อตยิงอีกตัวหนึ่งนะ นี่ไงอีกตัวหนึ่งลงมาอีกครั้งนึงก็เจอเลยนะครับ นี่ก็เป็นปลาแค่ตัวที่สองของผมนะ ดูตอนที่ผมเล็งนะครับ ปืนมันสายไปสายมาเลยแบบมันเล็งยากมาก เพราะว่าน้ำมันรุนแรงซะเหลือเกินเลยนะ นี่ก็เป็นปลาแค่ตัวที่สองของผมนะครับ แบบดีใจมากๆเลยได้ได้ช็อตยิงปลาแค่สักทีหนึ่งนะ หลังจากตามหามาอย่างยาวนานจนแบตกล้องจะหมดอ่ะ เปิดจนแบตกล้องจะหมดและนี่ก็เป็นปลาแค่ตัวแรกในชีวิตของเราพัดนะครับ ก็เป็นตัวไซส์สวยอีกเหมือนกันนะ แบบได้ติดๆกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นปลาแค่ตัวที่สามของผมนะ เป็นตัวที่ไม่ใหญ่มากแต่ผมไม่รอช้าที่จะยิงเพื่อไป เพื่อไปกินด้วยกินให้หมดเลย ตัวเล็กตัวใหญ่หวดให้หมดนะ เปล่าหรอกครับ มีตัวเล็กกว่านี้เยอะนะครับ แต่ผมไม่ได้ยิงนะ อันนี้ก็เป็นตัวไซส์โลอยู่นะครับ จริงๆผมก็ไม่ได้อยากยิงแล้วแต่มันไม่ มันไม่เจอจริงๆอ่ะเออ และนี่ก็คือจุดที่ลึกที่สุดของคืนนี้ที่ผมลงนะครับ เป็นแอ่งนะ เป็นแอ่ง เป็นวัง วังทรายนะครับ มาดูตอนถึงผิวน้ำนะครับว่าความลึกจะเป็นความลึกกี่เมตรนะ
สิบห้าเมตร
ใช่ครับทุกคนฟังไม่ผิดหรอกครับคลองความลึก สิบห้า เมตรเลยมันโคตรลึกอ่ะ ตอนนี้ผมก็ได้ลงมาเจอกับใบพัดเรือนะครับ น้องพัดก็เจอหลายอันเลยนะ แต่น้องพัดไม่ได้เก็บมานะครับ ตอนนี้พวกเราก็ได้มาถึงจุดที่ต้องขึ้นสักทีนึงนะครับ แบบโคตรนานไว้ลงตั้งแต่สองทุ่มอ่ะ ลงสองทุ่มขึ้นตอนตีสามอ่ะ ใช้เวลาโคตรนานเลยเว้ย มันโคตรไกล เฮ้ย พี่ พี่เขาพาผมมาเชื่อนะครับ แบบดำโคตรนานเลยเว้ย ใช้เวลาการดำนานไม่พอนะครับ แล้วแบบหนาวด้วยเว้ย มันเป็นช่วงหน้าหนาวไง ตอนนี้ก็ยี่สิบเอ็ดองศา ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดองศาผมนี่แบบหนาวจะตายเลยนะครับ เพราะว่าผมแบบเป็นคนขี้หนาวมากๆเลยนะ และนี่ก็เป็นผลงานทั้งหมดของคืนนี้นะครับ ดำกันหกคนนะ
โอ้ อยากกินปลานี่เหรอบัด
เอาปะล่ะพี่ให้
ไม่อย่าซื้อ
ต้องซื้อนี่ เรียกวันนะ ไปเลยพี่ให้
โอเคได้ครับ
พี่ใจถึงอยู่แล้ว
ไอ้นี่
เขาไม่ใช่เหรอพี่
ผลงานน้องพัดนะครับ หนึ่งตัวเนี้ย
ถึงแล้วนะ ถึงแล้วไป
ตัวนี้นะครับผลงานน้องพัดนะตัวเนี้ยเนี่ยให้เทียบกับนิ้วชี้นะ นิ้วชี้เกือบใหญ่กว่า
โอ้ยพี่เพิ่งพี่เพิ่งลงวันแรกก็ได้แล้วไง
เป็นไง เออ
ความสวยงาม
พอไหมพี่ ยิงลงไปมันก็อยู่งั้นแหละ ถ้าไม่ยิงอ่ะ
ไม่แล้วพี่เรียกนนท์นะลงไปปุ๊บนนท์ยิงทะลุสามตัวเลยนัดเดียวอะ รู้ดิมันไม่มันไม่มีเกล็ดเลยนะมันตัวมันนิ่มไง
ไอ้ท่ามตัวกูไม่กลัวหรอก
ยิงเข้าอยู่แล้ว
กูกลัวไปที่พี่มันอยู่ตรงไหน
หากท่านผู้ชมท่านใดอยากลองชิมปลาที่แปลกประหลาดพวกนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามไปทาง Facebook นักล่าปลาน้ำจืดได้เลยนะ พี่เขาก็ลงหาเกือบทุกวันเลยนะครับ ก็สามารถสั่ง pre-order ได้เลยนะ จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ สนใจก็ลองไปสอบถามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็
ไม่ตาย
ขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
คนเดียวนนท์คนเดียวต้องพูดงี้
เดี๋ยวคนเดียว คนเดียวอีกแล้ว